ความสุขทำให้คนไว้วางใจเรามากขึ้น วันนี้นะ เราต้องพบปะผู้คนมากมาย ตัวอย่างเช่น หมอ พยาบาล ตำรวจ หรือแม้แต่ผู้คนทั่วไปแม่คงแม่ค้าจริงไหม จริง และถ้าวันนี้เราเจอคุณหมอที่พูดจาดีดีปลอบใจให้กำลังใจอธิบายอย่างดี คุณชอบไหม ชอบ และถ้าคุณเจอคุณหมอที่เครียด ถามคำตอบคำพูดจาแบบให้จบที่ไปทีอ่ะ คุณชอบไหมไม่ชอบ เช่นกันไม่ว่าจะเป็นพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เป็นข้าราชการที่เราต้องไปติดต่อ หรือไปเป็นบริษัทเอกชนต่างๆ ที่เราจะต้องไปติดต่อ แล้วเขาพูดจาดีกับเรา คุณคิดว่าคุณอยากจะไปติดต่ออีก หรือจะไปทำธุรกรรมที่นี่อีกไหมไป แต่ถ้าเจอพนักงานจุดๆๆพูดจาแบบขอให้มันจบไปที คุณอยากจะไปติดต่อพนักงานในบริษัทนั้น หรือข้าราชการนั้นอีกไหมไม่ เห็นไหม ฉะนั้นวันนี้ความสุขสร้างความไว้วางใจให้กับเราได้นะ ถ้าเรามีความสุขคนก็จะเคารพเรา พูดจาดีกับเรา และก็ส่งผ่านสิ่งดีๆให้กับเราได้ เพราะวันนี้ไม่ว่าเรานะทำงานในตำแหน่งใด ไม่ว่าจะเป็นครู ไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาล ฉันใดฉันนั้นข้าราชการหรือตำแหน่งใด ๆ ก็ตาม ถ้าคุณตอบคำถามลูกค้าดี พูดกับเขาดี คุณคิดว่าเขาจะกลับมาคุณอีกไหม กลับมา แล้ววันนี้ถ้าเราจะตอบคำถามดีหรือพูดจาดีๆ เราก็มีความสุข เพราะคนที่มีความสุขจะดูแลคนอื่นอย่างดี อยากแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับผู้อื่น อยากจะช่วยเหลือ อยากจะแนะนำคุณรู้ไหมแต่ถ้าคนที่มีปัญหามีความทุกข์เครียด เขาไม่อยากจะพูดอะไร เขาอยากให้มันจบไปที ฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าเราติดต่อธุรกิจกับใครหรือเราจะทำการค้าขายกับใคร ถ้าเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ เขาไม่สามารถพูดจาให้เรารู้สึกดีได้ ถ้าเขาหน้าบึ้งคุณจะทำธุรกิจกับเขาไหมไม่ เพราะขนาดอารมณ์ของเขาเขายังควบคุมไม่ได้คำพูดคำจากิริยาต่างๆเขายังควบคุมไม่ได้ เขาจะทำอะไรให้เราได้ เขาจะแก้ปัญหาอะไรให้เราได้ หรือเขาจะหาสิ่งดีๆอะไรให้เราได้ เราก็จะไปเลือกคนที่ตอบคำถามดีๆ ให้คำแนะนำดีๆ พูดจาดีๆ หาทางออกให้เรา แม้ถ้าเรายังไม่ซื้อของกับเขา เขาให้สิ่งดีๆขนาดนี้มีเหรอ เราจะไม่กลับไปหาเขาอีก ถึงวันนี้เราไม่ซื้ออะไรกับเขา แต่เราก็อาจจะโทรไปหาเขา ถามข้อมูลนี่นี่นั่น เพราะอะไร เพราะเราไว้วางใจเห็นไหม ฉะนั้นความสุขที่เรามีจะทำให้คนไว้วางใจเรา วันนี้ฮะความสุขไม่สามารถเสแสร้งได้นะ คนดูออกไม่ว่าเป็นสีหน้า แววตากิริยาท่าทาง ถ้ามันไม่สุขออกมาจากใจจริงๆ ออกมาจากแววตาหรือความรู้สึกคุณจริงๆ ด้วยความจริงใจคนดูออก และเราจะทำอย่างไรที่ทำให้เรามีความสุขอย่างรวดเร็วในภาวะที่เรา มันยังไม่สุข มันเฉยๆ มันอารมณ์ไม่ดี บอสแนะนำเลย ยิ้ม <laughs> ยิ้ม เปลี่ยนกิริยาท่าทาง ลุกขึ้น ยิ้มเต้นสักนิดหน่อย โอเคไหมนึกถึงเรื่องราวดีๆของเรา นึกถึงเรื่องที่เรามีความสุข นึกถึงสิ่งที่เราทำมีความสุขในช่วงเวลานั้น ชูไม้ชูมือ นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขได้อย่างรวดเร็ว แค่ยิ้มแรกก็โอเค และเปลี่ยนกิริยาท่าทางให้มีความสุขขึ้น นึกถึงเรื่องมีความสุข คุณจะรู้สึกดีขึ้นมาทันที ลองไปทำกันดู เมื่อไหร่ที่ก็ตามที่คุณมีความสุข คุณจะได้รับการไว้วางใจจากเจ้านาย จากหัวหน้า จากลูกค้า จากผู้คนรอบข้าง ที่เขาจะแสดงกิริยาท่าทางที่มีความสุขกลับมาหาคุณ ขอบคุณทุกคนที่ชมช่องครบเครื่องเรื่องความสุข มีความสุขง่ายๆกับบอส มหาเทพแห่งความสุขสำราญ